โอเคอ่ะ
<laughs>
พี่กอล์ฟจ๋า
จ๋า
อนุขออนุญาตถามเลยละกันค่ะกับค่ายเก่าเราจบสวยไหมคะ
ครับ รักกันดีครับ จริง ๆ พี่มอยก็ส่งดอกไม้มา เมื่อวานพี่มอยก็อวยพรนะครับ แล้วก็พี่ออนเองก็อวยพรนะครับ พี่บอลเองก็คงเป็นกำลังใจให้อยู่ครับ
อืมเรามีการคุยกันก่อนหน้าที่จะมีการทำค่ายเป็นของตัวเอง
<laughs> เอาจริง ๆ แล้ว เอาจริงแล้วค่ายนี้จริงๆเนี่ยตอนที่ต้นคิดคิดเลยว่าจะทำกับกับกับที่ What the Duck นะครับ แต่ว่า
อืม
ด้วยด้วยคุยกันไปคุยกันมาแล้วเราก็คิดว่า แล้วก็พี่เขาก็รู้สึกว่าเราน่าจะทำเองน่าจะเหมาะกว่า ก็เลยเผอิญว่าเป็นอยู่ในช่วงหมดสัญญาพอดีด้วย
อืม
ก็เลยขออนุญาตพี่เขาออกมาทำเองครับผม
แสดงว่าเขาก็รับรู้ว่าเราออกมาเราก็ต้องตั้งค่ายเอง
รับรู้ครับ รับรู้คนพอเราจะไปเนี่ยคนแรกที่ไปลาเลยคือ The Toy เพราะว่า
อื
<laughs> เพราะว่าตอนที่เราเราไปที่นั่นเราเราเราทอยเป็นแรงบันดาลใจนะครับก็มีการเข้าไป
ม อ๋อ
ล่ำไปลาน้องเช่นเดียวกันครับ
ค่ะรวมอยู่กับ What the Duck นานเท่าไหร่คะ
สามปีครับ
อืมเป็นไง
ครับ ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะสามปี
สามปีนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตครับ แล้วก็พี่มอยพี่มอยเป็นผู้บริหารที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากอยากอยากเป็นผู้ใหญ่อย่างพี่เขา พี่เขาเป็นพี่เขานำทางการทำธุรกิจด้วยด้วยจิตใจที่ดีนะครับ ก็ผมอยากโตเป็นเหมือนเป็นเหมือนพี่มอย แล้วก็ให้ให้ทุกอย่างให้ประสบการณ์ให้ให้วิธีคิดวิธีทำงานให้ผมเห็นครับ
กับการที่แบบมาเป็นแบบผู้บริหารมันปรับตัวเยอะไหมอะ
ตอนนี้ผมแทบจะเรียกว่าไม่เป็นเลยต้องมีคนนี้ครับผมเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรทุกอย่างผมถึงต้องครั้งแรกที่ผมคิดจะทำเลยผมรู้แต่ว่าผมทำเพลงเป็น แต่เรื่องทำธุรกิจเนี่ยผมรู้ว่าหลุยหลุยอ่ะเขาเขาเคยอยู่กับยับมาก่อน แล้วก็ผมก็เลยผมก็เลยชวนหลุยว่าช่วยมาช่วยดูเรื่อง part ธุรกิจให้พี่หน่อยครับ
อย่างวันนี้ทำค่ายเพลงมันมีความเสี่ยงสูงไหมครับด้วยความที่
เอ่ อ
สถานการณ์เองอะไรตัวเอง
จริงๆจริงๆจะเรียกได้ว่าอ่าการทำอุตสาหกรรมเพลงง่ายขึ้นแล้วกันแล้วก็ทุกๆคนก็ก็สามารถที่จะเป็นศิลปินจากที่บ้านได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ความเสี่ยงสูงไหมมันก็มันก็เสี่ยงเสี่ยงสูงเหมือนกันครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็มีเราก็จะเห็นค่ายน้องใหม่ออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมงานอะไรเงี้ยครับว่าว่าเราน่าจะน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในตลาด
ด้วยรูปแบบที่มันของวงการเพลงที่มันเปลี่ยนไปประประจวบกับโควิดพอดีที่แบบมันอาจจะขายโชว์ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันปรับยังไงบ้างพี่
ก็ก็ต้องปรับกันไปครับ คือเราก็มันก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยหรือว่าการขายคอนเสิร์ตในไลฟ์ต่างๆ หรือเราก็ต้องหาวิธีการ ที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆให้มันเข้ากับปัจจุบันครับที่จะจะพาค่ายมันเดินหน้าไปได้อะไรเงี้ย
อย่างปีนี้ตั้งเป้าว่าเอาสักกี่เบอร์ดีครับ
ปีนี้เราก็น่าจะมีสักหกเจ็ดเบอร์ที่เห็นเห็นแน่นอนแล้วอะไรเงี้ยครับที่ที่ยังคุยคุยกันอยู่ก็จะมีมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า พอเป็นพอหลายหลายหลายศิลปินทั้งเก่าใหม่อะไรเงี้ยพอรู้ว่าพี่กอล์ฟเขาจะเปิดค่ายเองอ่ะเขาก็สนใจที่จะทำงานด้วยกันกับพี่กอล์ฟเยอะมาก
ครับตอนนี้ก็มีเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
กำลังคุยอยู่ครับ
อย่างพี่ก๊อฟเองก็คือมีแบบทาบทามใครในวงใจไหมพี่ที่อยากอยากดึงมา
ดึงดึงคนในวงการมาเยอะแยะ
<chuckles>
คุยอยู่คุยอยู่สองคนตอนนี้ณขณะนี้ที่คิดว่าอยากอยากให้มาอยู่กับเราแต่ว่าขอเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีครับขอขอขอ
อืม
อืม
ขอคุยก่อน
ไปสักสักแป๊บนึง
จะว้าวเลยไหมครับพี่
โอ้รับว่ากันว่าว้าวแน่และที่สำคัญคือคุณจะได้เห็นถ้าถ้าได้ทำนะคุณจะได้เห็นเขาทำในสิ่งที่
อืม
คุณคิดไม่ถึง
ไม่งั้นเอาขอพูดซิงเกิลแรกกับน้องไบร์ทเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้น่ารักมากครับไบร์ทไบร์ทไบร์ทกับทางต้นสังกัดก็ช่วยช่วยอย่างมากเลยพอรู้ว่าเราเราเริ่มต้นกันทีเนี้ย
ค่ะ
ทีเนี้ยก็ไบร์ทเขาไบร์ทเขาก็เข้ามาเข้ามาให้กำลังใจเมื่อวานไบร์ทเขาก็ส่งข้อความมาเมื่อกี้ก็ส่ง ข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็ช่วย ลงโปรโมทช่วยอะไรให้ตลอดครับซึ่งปกติแล้วเขาไม่เขาไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้
ค่ะ
อืม
นะแต่ว่าไบร์ทเขาก็ ให้กำลังใจเราตลอดครับ
นอกจากเพลงนี้จะมีเพลงอื่นกับเขาอีกไหมครับเพราะว่าเขาก็เออเป็นคนชอบร้องเพลง
อยากชวนจริงๆอ่ะ <laughs> ชอบชอบร้องเพลงแล้วก็เก่งมากด้วยนะฮะแล้วก็จริงๆจริงๆคุยโปรเจกต์เล่นๆกับเพื่อนเขาไว้คือคุณกั๊บกับคุณก้อน
อืม
โอ
ก๊อฟ้กั๊บก้อนไกด์วงสี่กอ
สี่ก้อน
ครับผม
อันนี้บอยแบนด์หรือว่าฮิปฮอปครับ
น่าน่าจะน่าจะเป็นบอยแบนด์บอยแบนด์ตลาดล่างเลยครับผมน่าจะทำแบบว่าไทยบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ้าว ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ก๊อฟถึงเพลงของค่ายเก่าเราสามารถเอามาร้องได้ไหมคะเพราะเราก็เหมือนเขียนเองแต่งเองเนาะ
อ๋อรักรักกันดีฮะที่สำคัญคือคือพี่เขาไม่เคยเขาไม่เคยเขาไม่เคยห่วงอะไรเราเลยคือพี่เขาสบายมากครับจริงๆทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้เขาก็ยังแบบให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะฮะ
ค่ะ แสดงว่าเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆเรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยครับเราเราเองก็เอามาเล่นได้ครับ
อ่า
ครับ
เห็นบนเวทีแซวกันว่าเรื่องทุนที่มาทำค่ายเนี้ยบอกต้องไปเอาของที่พี่
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับ
เอา
ไม่จริงครับ
เรื่องจริงครับ
นึกว่าจะปฏิเสธว่าไม่ใช่
เรื่องจริงไม่มีเลยฮะเรื่องจริงฮะเพราะว่าโควิดก็
ค่ะ
อับจนไปเยอะนะฮะคืออยากจะทำค่ายแต่ครั้นี้มันก็คงไม่ใช่ไม่ใช่ราคาหลักหลักบาทสองบาทหรือแม้กระทั่งล้านเดียวเนี่ยคงไม่พอ เพราะฉะนั้นเอ๊ะใครกำลังรวยอยู่นะ ก็คิดหาในทุนนี่คนไหนดีนะ ครั้งขณะเดียวกันเสียงก็กิ้ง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 เขาค่าก็เสียงก็ดังมา
เออเออ
ก็คิดว่าเอ้ยคนนี้แหละวะ
ก็เรียกว่านายทุนตัวจริง
นายทุนตัวจริง
นายทุนแต่ว่าตอนคุยเขาคุยกัน part ธุรกิจเขาค่อนข้างซีเรียสจริงจัง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อันนี้เขาจะเล่นนะฮะ
อะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบ
อ่า
ใช่
ถ้าไม่งั้นถามว่ามันจะคืนทุนเมื่อไหร่ครับสำหรับเรา เพราะใน part ของพี่เป็นธุรกิจ
<laughs> ผมถามผมถามคุณซี
อันนี้ไม่ได้ part เป็นศิลปินแล้ว
เอฟโอและ
part ธุรกิจ
ผมผมถามเอ็ม ดี หลุยดีกว่าฮะ
ก็
เพราะว่าสิ
คุณทุน
พยายามเอาเอาแค่เอาแค่ว่าพยายามทำให้ค่ายไปได้โดยที่ไม่ขาดทุนก่อน <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็วางแผน
<laughs>
เรื่องอื่นๆกันไว้ประมาณนึง
อย่าเพิ่งถามอย่าอย่าเพิ่งถามเรื่องคืนทุนถามว่า
ตอบยากครับตอบยาก
เอ็ม วี ตัวหน้าจะแหกไหมดีกว่า
แหกทุกตัวเลยครับตอนนี้ถ่ายมาหลายตัวนี่แหกทุกตัวเลยครับ
แหกทุกตัวเลยตอนนี้ใช่แหกแหกทุกงบเลย
ก็คือเกินงบทุกตัว
ใช่
เกินงบทุกตัวแต่ตั้งใจทำทุกอย่างมันมีคุณภาพที่สุดแหละอ่า
ค่ะ
ตอนนี้เจ้าของทุนลงไปนี่ของของของธุรกิจนี้ห้าสิบล้านถึงหรือยังครับ
อะไรนะครับ
อ๋อยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงใจเย็นนะพี่
ยังไม่ถึง
ใจเย็นนะครับ
หนักหนักเกินหนักไปไม่ไหวครับ
ใจเย็นครับครับผม
อืม อ่ะให้พี่ฝากค่ายน้องใหม่ของเรา
พี่หลุยครับ
พี่พี่เชิญเลย
เอาพี่พี่ก่อนนะเออก็ ค่ายเราเป็นค่าย T-Pop นะครับเห็นอย่างนี้เราเราไม่ได้ทำแต่ฮิปฮอปอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเรามีแนวดนตรีที่หลากหลายผมแง้มได้เลยว่าอนาคตก็คิดจะทำบอยแบนด์เช่นกันหรืออนาคตก็คิดจะทำเพลงป๊อปหลายๆแบบและแม้กระทั่งวงร็อก nu metal ซึ่งซึ่งเราก็อยากจะทำแต่ว่าถามว่า เป้าเป้าหมายเราอยู่ไหนคือเราเราทำเพลงให้คนไทยเราทำเพลงภาษาไทยนี่แหละครับแต่ว่าเราพยายามที่จะเริ่มต้นก้าวแรกที่คุณภาพที่สุดพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อตั้งความหวังว่าวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราได้องค์ประกอบทุกอย่างพร้อมพร้อมกันแล้วเราเราอยากจะไปสู่สากลให้ได้
ครับก็ฝากไฮคาวด้วยด้วยนะครับ
ก็ถามนิดนึงคือจะไป go inter ยังไง
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยครับ <laughs> ถามว่าตอนผมตอนนี้ผมเอาจริงๆแล้วผมคุยกับหลายๆค่ายด้วยกันนะขณะที่พอเริ่มต้นผมก็ไปปรึกษาพี่วุฒิโฟโนล็อกปรึกษาพี่กึ้ง
ค่ะ
ผมก็ไปปรึกษาคุณโอมค็อกเทลคือทุกคนก็ปรึกษาพี่ยงหน้าดาวอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็
พี่กรณ์
พี่กรณ์เวิร์กพอยต์คือทุกคนตอนนี้ทุกคนตื่นตัวกับคำว่า T-Pop
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าทุกคนกำลังพยายามร่วมมือกัน ทุกคนกำลังพยายามยื่นมือช่วยขาดอะไรนะที่ผ่านมาผมก็เพิ่งคุยกับพี่วุฒิว่าผมอยากฝึกปอร์เช่แรปผมอยากฝึกเจเลอร์แรปผมก็ไปขอนาดาวกับปอร์เช่มา
อืม
ฝึกแรปเลย
อ๋อ
แล้วผมก็อยากพัฒนาคือช่วยกันพัฒนาศักยภาพคือถามว่าตอนนี้เราจะไปได้ยังไงผมผมว่าจริงๆแล้วองค์ประกอบการสู่สากลมันยากมากเพราะว่าทั้งถ้าเทียบกับเกาหลีแล้วเรื่องวินัยเราสู้เขาไม่ได้เลยเรื่องเงินทุนเราสู้เขาไม่ได้เลยแต่ถ้าถ้าเราไม่เริ่มก้าวเราก็คงไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผิดถูกไม่รู้ ขอก้าวไปถ้าล้มเราก็จะช่วยกันประคองขึ้นมาครับ
อ่ะถ้าอย่างนิวกิมที่พายนี่เราสามารถไปอินเตอร์ได้ไหมครับในพวกแบบว่า บางโซนยุโรปโซน
ไปได้ครับ
ไปได้ครับ
อเมริกา
ไปได้
เพราะสำหรับผมผมเห็นเห็นมากนะคุณคุณหลุย
ใช่คือจริงๆแล้วเหมือนอ่าเราอาจจะติดแค่เรื่องของกำแพงภาษาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเอออย่างหลายๆประเทศเขาก็ผ่านกำแพงภาษาไปได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำให้เอ่อ
อ่า
music industry เราแข็งแรงมากกว่า
ครับ
ถึงจะไปได้อะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือมองไว้แบบระดับ
ครับ
ยุโรปเลยป่ะคะหรือว่า
ก็อย่างที่พิมพ์บอกครับว่าไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเราก็ก็ก็ลุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมโอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ